บางคำพูดอาจไม่เจ็บเท่าความคิดซ้ำของเราเอง คืนนี้ลองวางมันลงแล้วฟังเสียงนี้แทนนะคะ บางครั้งคำพูดของใครบางคนอาจเดินทางมาถึงเรา ทั้งที่เราไม่ได้อยู่ในวงสนทนานั้นเลยด้วยซ้ำ บางทีแค่คำเล่าต่อ ก็เพียงพอจะทำให้ใจเราสั่น ทั้งที่เขาพูดในขณะที่ไม่ได้มองตาเรา ไม่ได้รู้ว่าเรากำลังพยายามแค่ไหน และไม่ได้รู้เลยว่าเราเสียใจเงียบๆมาหลายครั้งแล้ว คนเราพูดถึงกันได้เสมอ บนโลกนี้ การนินทาไม่ใช่เรื่องแปลก และใช่ เราอาจกลายเป็นหัวข้อในบทสนทนา ที่เราไม่ได้ขอมีส่วนร่วมแม้แต่น้อย หลายคำอาจไม่จริง บางคำอาจเกินจริง บางคำไม่รู้ว่าเขาหมายถึงเราหรือแค่พูดลอยๆ แต่กลับสะกิดใจเราได้ชัดเจน คำพูดบางคำแค่ได้ยินก็ดังอยู่ในหัวไปทั้งคืน เพราะเราคิดซ้ำและเผลอถามตัวเองว่า เขาคิดแบบนั้นกับเราจริงเหรอ ทั้งที่เรารู้ว่ามันไม่จริงก็เถอะ แต่ธรรมะสอนว่า สิ่งที่ไม่ใช่ของเรา อย่าแบกไว้กับตัว และคำพูดที่ไม่ใช่ความจริง ไม่ว่าดังแค่ไหน มันก็ไม่มีน้ำหนักกับคนที่รู้ว่าใจตัวเองเป็นอย่างไร เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองกับทุกเสียง เราไม่ต้องอธิบายตัวเองกับคนที่ไม่อยากเข้าใจ และเราไม่จำเป็นต้องเสียใจซ้ำกับคำพูดที่ไม่ใช่ความจริง ถ้ามีคำใดที่แทงใจคุณอยู่ในวันนี้ แค่วางมันลง ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องหนี แค่ไม่หยิบมันขึ้นมาแบกกับตัวเอง ปล่อยให้คำเหล่านั้นลอยหายไปกับเสียงลม เหมือนใบไม้ที่ไม่เกี่ยวอะไรกับรากของคุณเลย คนที่กล้าพูดลับหลัง ไม่ใช่คนที่ควรค่าพอที่จะเปลี่ยนความรู้สึกที่ดีที่คุณมีต่อตัวเอง คืนนี้สบายใจเถิด คุณไม่ผิดอะไรเลย แค่เป็นตัวเองในแบบที่ไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครเข้าใจก็เพียงพอ คำพูดของคนอื่นไม่ได้กำหนดคุณค่าของเรา คืนนี้ขอให้คุณวางความคิดซ้ำที่ไม่จำเป็น และสบายใจเถิด